เอ็นไหวเลยนะครับ อืมเสียงห้องทั้งคุณแล้ว อ่าพี่น้องเบื้องของนะครับของหน่วยบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ บรรยากาศมื้อนี้นี่ถือว่าคึกคักครับพี่น้อง บัตรฟังหนึ่งร้อยนะครับบัตรแพร่สองร้อยครับเฮ้ยตัวใหญ่บ่พ่อใหญ่
โมแมนป้าตั้มเล่าวะ
บ่
สายมันได้เล่า
ตำตึกๆเลยบ่ครับ
สายมันได้เล่า
อืม บ้านโนนเค็งตำบลแขมอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
หมุนเลยหมุนเลย
บ้าน โนนเค็งนี่ก็จากแยกสมปอยหน่อยก็สิไปทางราศีสไลด์พุ่นล่ะครับพี่น้อง
สายมันได้ทนายหลุด สายมันได้แหเราหลุดไหม ผมหูเด้
เบิ่งของด้วยครับ
เราจะบอกมีแห
ของยักษ์พี่น้องของยักษ์ของใหญ่
สายมันได้เราอยู่ สายสายมันได้มันหลุด สายมันได้หลุดแหมีอยู่ นี่สายมันได้ขอเอาย้อนขึ้นไปหามัน หลุดมันหลุด มาตามหม้อวะ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้
สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทั้งสองช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ศรีสะเกษ Channel แล้วก็ทาง Facebook Fanpage ศรีสะเกษ Province Thailand นะครับขอโทษนะครับพ่อใหญ่ เดี๋ยวไปเบิ่งปลาน้ำเพิ่นก่อนผุนเพิ่นกำลังเก็บใส่ผุน โอ้ได้หลายอยู่ตัวแล้วเนาะครับเนาะ โอ้นยกโซ่นะครับยกโซ่เนี่ย โอ้ โอ้นได้หลายอยู่นะครับพี่น้องครับเพิ่น ได้หลายได้หลาย อืมทั้งพี่ไปทั้งไหนทั้งพี่ เฮ้อโอ้นั่นถืออีกแล้ว มื้อนี้ลมพัดเย็นสบายดีนะครับพี่น้องครับมื้อนี้
พี่น้องเด้อ
เออ มื้อนี้เสี้ยนแหเพิ่นก็แม่นครับมาแต่พูดล่ะครับ <laughs> เสียงคุ้นๆบ่ครับ เสียงคุ้นๆบ่
ทีมงานซอกเรา
<laughs> อืม
ทีมงานซอกเรา
บ่ทีมงานซอกกาวบ่ครับเนี่ย
ครับครับ
อืมโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับผมเพิ่น ได้หลายเติบนะครับพี่น้องครับ
อะไรอะไรก็หวานมาสิทีมงานซอกเรา
เออ โอ้เซียนแหฟังทั้งนี้มีแต่เซียนแหวัยรุ่นเนาะครับเนาะฟังทั้งนี้เนาะ
นี่แหซอกเรา
เออ
บอกเขาโลด
<laughs> เออเซียนแหทั้งนี้ซอกกาวเลยบ่ครับเนี่ย วัยรุ่นหลายนะครับพี่น้องครับมื้อนี้เบิ่งครับพุ่น
มาจากสุรินทร์
โอ้มาจากสุรินทร์เลยบ่ครับเนี่ย มาไกลเติบเนาะแต่ว่าก็คุ้มแล้วเนาะครับเนาะ
ไกลไกล คุ้มอยู่คุ้ม
นี่เพิ่นจวดไปแล้วเพิ่นว่า เพิ่นบอกว่าทีมงานสระกาวเพิ่นว่าโอ้ได้หลายเติบตัวละพ่อใหญ่
ครับ
อืมเอายกขึ้นแน่พ่อใหญ่ยกขึ้นให้เบิ่งแน่ เออยกยกอันปลาขึ้นเบิ่งดูเออ นี่นี่เสี้ยนนี่มาจากทางไหนพ่อใหญ่เจ้า
ซอกลาว
มาสอกาวคือกันบ่
ซอกลาวเหมือนกัน
โอ้มาด้วยกันบ่ ทีมงานสระกาวมาจากสุรินทร์คือกันเพิ่นว่า โอ้พี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศเด้อบัดนี้
อะไรอะไรอะไรก็หวาน
เออคึกคักครับพี่น้องครับ
บ้านกอกแก้วสำโรงทาบ
อืม โอ้บรรยากาศมื้อนี้คึกคักแฮงพี่น้องเบิ่งนะพุ่นคึกคักครับเอออากาศก็ดีบ่ฮ้อนปานใดพี่น้อง
พอดีพอดี
ลมก็พัดเย็นสบายเนาะมื้อนี้เนาะ
พอดีพอดีพอดี
พัดเย็นสบาย
หรือมันบ่ทันบ่ายบ่มันเลยบ่ฮ้อน
แมน
<laughs> เช้าๆแบบนี้นี่อากาศเย็นสบายครับพี่น้องครับนี่นั่นได้แล้วได้แล้วนั่นหมานแล้วนั่นนั่นได้แล้วได้แล้ว
ติ้วลูกติ้ว นี่ทีมงานซอเก้านี่ นี่ของแท้บัดนี้
ได้ปลานิ่นแล้วพี่น้อง คนเส้นแหซอกาวเพิ่น ครับ
ทีมงานซอกเก้า
อืม
เออเราลงละ
ครับไล่สดเลยครับมื้อนี้ไล่สดลง YouTube
บ่ต้องยาน
ศรีสะเกษ Channel เลยมื้อนี้
เห็นแล้ว
เพจศรีสะเกษพอวิน Thailand พร้อม Facebook ฮะ โอ้เพิ่นได้ปลาคอใหญ่ปลาตัวใหญ่แท้พ่อใหญ่คุณ
โอ้
โอ้ยกโซ่ยกโซ่มาเนี่ย <coughs> ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
โอ้
โอ้ ตัวบักใหญ่เลยพุ่น สิบห้าโลเลยบ่ครับนั่น <laughs> โอ้แน่นอนแน่นอนไอ้ตัวบักใหญ่เลยปลาคอใหญ่พี่น้องทั้งบนละคนนั่นน่ะเด้อพี่น้อง
นี่ดิพ่อนี่ไอ้หนังมาเป้ดิ
บ่แล้วมันยากบ่
ป้าถือแหมาเป้นะนั่นมันร่วนไปหัน เมื่อเวลามันผ่านมาเนาะ
อืม
จังหวะมัน
เป็นจังหวะมันเลียนผ่านมาพอดี นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศโอ้ยคึกคักครับพี่น้องครับ การหว่านแหลงปลานะครับบ้านโนนเค็งตำบลแขมอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ
นั่น
พูนตัวบักไงผลลงผลละพี่น้อง เอาเอาตัวใหญ่ๆคือเพิ่นเบิ่งเจ้าแต่ว่าเนี่ยมันถือปลาคอใหญ่ๆคือเพิ่นเบิ่ง
ตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่ก่อนหน้าบัดนี้
เออเอา
ปลาจีนใหญ่เนาะ
อืม มา ผลละ อืมมันหมานเพิ่นว่าคุณเฉากล้วยเลียนทองหมานหมานครับบ้านโนนเค็งเด้อครับมื้อนี้ บ้านโนนเค็งตำบลแขมอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ
นำทีมโดยทีมงานซอกลาว
อืม ทีมงานเซียนแหสระกาว
แล้วเราต้องสปิป ผู้ดีมากวะ
โอ้คึกคักครับพี่น้องครับบรรยากาศมื้อนี้
นี่บ่
หมดแล้ว
แหเขาหมดแล้วบ่ ป้าตอนนั้นตั้มแหมาเป็น ป้าตอนนั้นตั้มแหมาเป็น อ๋อยังอยู่ว่านไหนว่าพ่อเดี๋ยวว่าน
เอา
เก้าวัน
ไปยังไงบ่เนาะ อุ้ย
ทีมงาน
มาแล้วมาแล้วบานี่ ทีมงานซอกาวเพิ่นได้สองตัวบักไงเลยบานี่เออ สุดยอดสุดยอดสุดยอด <laughs> อ้าวพี่น้องครับตัวบักไงเลยครับพี่น้องบานี่เออ
จังไหนบ่ถึงพ่อแม่
เอา
เออ
เออ
ของโต้วันวัน
เออ โอ้ยแน่นอนผมว่าแล้วผมบอกว่าเอาตัวใหญ่ๆคือเพิ่นเนี่ยผมว่าเห็นบ่นั่นได้ตัวใหญ่เลยบานี่
มันสิรุด
อืมเอาจับดีๆเด้อครับเด้อ
สองมันสิรุดดิ
เออมันสิหลุดได้ อืมปลาคอใหญ่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวปลาคอใหญ่ อืม
วันเดียวสองตัววันขึ้นมา
นี่ทีมงานซอเก้าเนาะ
เออ
เขาถ่ายทำไป
เออเพราะว่าทีมงานซอกาวกันเลยหมาน
ซอเก้า
เออ คันบ่แม่นซอกาวเดี๋ยวบ่หมันได้นี่บ่หมันนะเอ้าจับดีๆเด้อพ่อใหญ่
เพิ่นจับเงือกแล้ว
โอ้คันจับเหงือกนี่บ่หลุดบ่ครับเนี่ย
ครับครับ
โอ้ เทคนิคของการจับปลานี่คือจับเหงือกบ่
เพิ่นเพิ่นเทียนแล้วเพิ่นเทียนแล้ว
บ่ คันเข้าเหงือกนี่คือบ่มีหลุด
เออมือ
อืม
อย่าเผาตัวคำนี่ไอ้เพิ่นได้เนี่ยเถอะพ่อ
อืม
เออพ่อเดี๋ยวต้มอยู่เดี๋ยวไปต้มมาไปต้มอะไรน้อยต้มนี่เหรอบ่เอาหลายดอก
อืม
เก็บเราเว้ย
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอนหมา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 น บาทเดียวได้สองตัวบักใหญ่เลยอ้าวสุดยอดสุดยอดครับพี่น้องครับ
คนเชียร์ก็อยู่ทางเครื่องนี้
อืม
เอาเบิ่ง คนเชียร์วางคือมันก็ได้ดีเนาะ
อืม เอาเอาไม้เบิ่งบานตัวใหญ่ๆเบิ่งบานนี่
ปลาจีนใหญ่เนาะ
เออปลาจีนใหญ่บานนี่เอาลองเบิ่ง
ฮะ
เอาใส่ใส่ครับว่างั้นใส่ใส่ของหรือใส่กระสอบ อืมคือบ่ใส่ของหรือคนละเจ้ากันบ่ บ่นึกว่าเจ้าเดียวกันในของของ
พี่จูร้อยห้าสิบบอกพี่จู แหน่นี่แหม่ ฮะ เออ ลงมาที่ละลงทางพูน ลงทางนี้บ่เอาทางนั้นก็ได้
มาครับ
เอาเป็นจังไดหมานบ่พ่อใหญ่ <coughs> อืม อืม ช่วงนี้ก็มีแต่คนได้ปลานะครับกำลังหมานๆนะครับพี่น้องครับ
นั่งนั่งนั่งยังนั่งเลย
ปฏิขายไปแล้ว ประมาณเจ็ดกิโลปลาที่ยังขายแล้ว
มื้อนี้นี่เซียนแหหลายปานใดครับมื้อนี้ หือประมาณเท่าใดพ่อใหญ่คนในโรงหาปลานี่
จังหวะเด้อ
ถึงร้อยบ่
บ่ถึงกับห้าแล้ว
อืม
แค่ละหนึ่งแค่ละหนึ่งแค่ละหนึ่ง
อืม
เช็คบางที
โอ้นั่นพ่อใหญ่ได้ปลานิ่นแล้วใส่ของแล้ว
เหมือนระบบป้าน้องปลาข้าว
ของเรานี่แน่นอนเนาะ เออ คันแม่นเต็มหันใส่เต็มหันนายกบ่เมื่อบ่ได้อีหลีนะมันใหญ่เนาะ
ว่าให้มันถึงหัวนอนมาเตะ
อ่ะเอาละครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ